สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องโลกเหนือธรรมชาติ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในเรื่องราวลึกลับที่น่ากลัวที่สุดในเมืองของเรา เรื่องราวเกี่ยวกับถนนสายลึกลับ ที่เต็มไปด้วยตำนานและปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ในค่ำคืนที่มืดมิดบางครั้งถนนก็อาจไม่เป็นเพียงแค่เส้นทางที่คุณใช้ในการเดินทางแต่กลับเต็มไปด้วยความลึกลับและความหลอนที่รอให้คุณค้นพบ คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับผีเจ้าสาวชุดขาว หรือไม่ตำนานที่ว่าด้วยหญิงสาวที่สูญเสียชีวิต ในคืนแต่งงานของเธอขณะที่เธอเดินอยู่บนถนนสายนี้ก่อนที่เธอจะตกลงไปจากหน้าผา และในปัจจุบันเธออาจยังวงเวียนอยู่ที่นี่รอคอยผู้ที่ผ่านไปผ่านมา มาร่วมกันค้นหาความจริง และประสบการณ์หลอนจากผู้ที่เคยพบเจอเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดบนถนนสายนี้ และฟังเรื่องราวที่ทุกคนพูดถึงพร้อมกันนี้ยังมีคำถามให้คุณพิจารณาว่า ความลึกลับในเงามืดนี้คืออะไรกันแน่ อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาหลอนๆในคลิป ถัดไปเราจะเริ่มต้นการเดินทางสู่ความลึกลับกันเลยครับ
ในความมืดมิดของราตรีกาล มีถนนสายหนึ่งที่ซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัวไว้ในทุกโค้งและทุกเลี้ยว ถนนสายนี้มีชื่อเสียงในแง่ลบมาอย่างยาวนาน ด้วยสถิติการเกิดอุบัติเหตุที่สูงผิดปกติ และเรื่องเล่าลึกลับที่แพร่สะพัดในหมู่ชาวบ้านและนักเดินทาง เรื่องราวที่ว่านี้ไม่ใช่แค่เพียงอุบัติเหตุธรรมดา แต่เป็นเรื่องของวิญญาณหญิงสาวในชุดขาวที่ปรากฏตัวในยามราตรี ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีก่อน ถนนสายนี้เป็นเพียงเส้นทางธรรมดาที่ตัดผ่านภูเขาและป่าทึบ แต่แล้วในคืนฝนตกหนัก เกิดอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งตกเหวลึกฆ่าชีวิตคู่บ่าวสาวที่เพิ่งแต่งงานกันได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง เจ้าสาวในชุดขาวเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต และนับแต่นั้นมา ก็เริ่มมีรายงานการพบเห็นวิญญาณหญิงสาวในชุดแต่งงานสีขาวปรากฏตัวบนถนนสายนี้ ผู้ที่เคยผ่านเส้นทางนี้ในช่วงเวลาเที่ยงคืน มักจะเล่าถึงประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกัน พวกเขากล่าวว่าได้เห็นหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่กลางถนนอย่างโดดเดี่ยว ภาพที่เห็นนั้นชัดเจนจนทำให้หลายคนต้องจอดรถเพื่อให้ความช่วยเหลือ แต่เมื่อพวกเขาลงจากรถและเดินเข้าไปใกล้ ร่างของหญิงสาวกลับหายวับไปกับตา ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง คุณสมชายอายุ 45 ปี คนขับรถบรรทุกที่ต้องใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ บอกว่า ผมเคยเห็นเธอยืนอยู่ตรงโค้งอันตราย ใบหน้าซีดเผือด น้ำตาไหลอาบแก้ม ผมตกใจมากถึงขนาดเบรกรถกระทันหัน แต่พอรถหยุดสนิท เธอก็หายไปแล้ว ตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยขับรถผ่านที่นี่ในเวลากลางคืนอีกเลย เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงคำบอกเล่าลอยๆ แต่มีบันทึกอุบัติเหตุที่ไม่สามารถอธิบายได้จำนวนมากเกิดขึ้นบนถนนสายนี้ หลายกรณีเป็นอุบัติเหตุจากการเสียหลัก หรือการชนแบบไม่ทราบสาเหตุ ผู้ประสบเหตุหลายรายอ้างว่า มีบางสิ่งบางอย่างทำให้พวกเขาตกใจหรือเสียสมาธิขณะขับรถ บ้างก็บอกว่าเห็นเงาสีขาวพุ่งตัดหน้ารถอย่างกระทันหัน ทำให้ต้องหักหลบจนเกิดอุบัติเหตุ ร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์ ผู้รับผิดชอบคดีอุบัติเหตุบนถนนสายนี้กล่าวว่า เรามีสถิติอุบัติเหตุบนถนนสายนี้สูงกว่าถนนสายอื่นๆในละแวกเดียวกันถึง3 เท่า และที่น่าแปลกใจคือ หลายกรณีเกิดขึ้นในสภาพถนนและอากาศที่ปกติ คนขับไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ แต่กลับเสียหลักชนอย่างรุนแรง บางรายถึงกับพูดเพ้อๆว่าเห็นผู้หญิงในชุดขาวยืนขวางหน้ารถ ผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องลี้ลับบางคนเสนอทฤษฎีว่า ผีสาวในชุดขาวอาจเป็นวิญญาณของเจ้าสาวที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อ 30 ปีก่อน วิญญาณของเธออาจยังไม่สามารถปล่อยวาง และยอมรับการจากไปของตนเองได้ จึงยังคงวงเวียนอยู่ในสถานที่ที่เธอจากไป ดร.วิชัยนักวิจัยด้านปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอธิบายว่า มีความเป็นไปได้ว่าพลังงานบางอย่างของผู้เสียชีวิตยังคงหลงเหลืออยู่ในบริเวณนั้น โดยเฉพาะในกรณีที่เป็นการจากไปอย่างกระทันหันและรุนแรง เช่นอุบัติเหตุ พลังงานนี้อาจแสดงตัวในรูปแบบของภาพหลอนหรือปรากฏการณ์ที่เราไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน บางคนเชื่อว่าวิญญาณของเจ้าสาวอาจพยายามเตือนผู้ขับขี่ให้ระมัดระวัง แต่การปรากฏตัวของเธอกลับกลายเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุเสียเอง เหมือนวงจรอุบัติเหตุที่ไม่มีวันจบสิ้น นอกจากการพบเห็นวิญญาณแล้ว ยังมีรายงานถึงปรากฏการณ์แปลกประหลาดอื่นๆที่เกิดขึ้นบนถนนสายนี้เช่น เสียงกรีดร้องที่ดังมาจากป่าข้างทางโดยเฉพาะในคืนที่มีพายุฝน ไฟหน้ารถดับกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุ วิทยุในรถจูนเข้าคลื่นแปลกๆที่มีเสียงผู้หญิงร้องไห้ นาฬิกาในรถเดินช้าลงหรือหยุดเดินเมื่อผ่านจุดที่เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ กลิ่นดอกกุหลาบที่โชยมาอย่างรุนแรงในบางจุดของถนน คุณภาหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุบนถนนสายนี้เล่าว่า ตอนที่รถผมเสียหลักตกข้างทาง ผมได้กลิ่นดอกกุหลาบหอมฟุ้งในรถ แล้วก็รู้สึกเหมือนมีใครมาจับมือผมไว้ ทำให้ผมไม่กระเด็นออกจากรถ ผมเชื่อว่าเจ้าสาวชุดขาวช่วยชีวิตผมเอาไว้ แม้จะมีเรื่องเล่าลึกลับมากมาย แต่นักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางถนนก็พยายามหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผล พวกเขาชี้ให้เห็นว่าถนนสายนี้มีลักษณะทางกายภาพที่อันตรายเช่น โค้งหักศอกที่มองไม่เห็นล่วงหน้า จุดอับสายตาหรือแสงสะท้อนที่ทำให้เกิดภาพลวงตาในยามค่ำคืน ดร.สมหญิงนักจิตวิทยาการจราจรอธิบายว่า ความเชื่อเรื่องผีและวิญญาณอาจทำให้คนขับรถเกิดความเครียดและกังวล ส่งผลให้การตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย นอกจากนี้ในยามค่ำคืนสายตาของเรามักจะเล่นตลกกับเรา ทำให้เห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงได้ โดยเฉพาะเมื่อเรามีความเชื่อหรือความกลัวอยู่ก่อนแล้ว อย่างไรก็ตาม คำอธิบายเหล่านี้ ก็ยังไม่สามารถไขปริศนาทั้งหมดของถนนสายลึกลับนี้ได้ โดยเฉพาะกรณีที่มีพยานหลายคนเห็นเหตุการณ์เดียวกันในเวลาเดียวกัน เรื่องราวลึกลับของถนนสายนี้ส่งผลกระทบต่อชุมชนโดยรอบอย่างมาก หลายคนหลีกเลี่ยงที่จะใช้เส้นทางนี้ โดยเฉพาะในยามค่ำคืน ส่งผลให้ธุรกิจในละแวกนั้นซบเซาลง คุณสมศรี เจ้าของร้านอาหารริมทางเล่าว่า แต่ก่อนร้านเราขายดีมาก มีคนแวะเวียนมาตลอด แต่พอข่าวผีเจ้าสาวแพร่สะพัดออกไปคนก็เริ่มกลัว ไม่กล้าขับรถผ่านมาทางนี้ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ยอดขายเราตกลงไปเกือบครึ่ง ในทางกลับกัน บางคนกลับมองว่าเรื่องราวลึกลับนี้เป็นโอกาสทางธุรกิจ มีการจัดทัวร์ท่องเที่ยวเชิงผีสาง และขายของที่ระลึกเกี่ยวกับตำนานเจ้าสาวชุดขาว ด้วยความสนใจในปรากฏการณ์นี้ ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นได้ทำการศึกษาและทดลองบนถนนสายนี้ พวกเขาใช้อุปกรณ์ตรวจจับความเคลื่อนไหว กล้องอินฟราเรดและเครื่องวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ดร.พิชัย หัวหน้าทีมวิจัยเปิดเผยว่า เราพบความผิดปกติบางอย่างในบริเวณที่มีรายงานการพบเห็นวิญญาณบ่อยครั้ง เช่นการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างฉับพลัน และจุดเย็นผิดปกติที่ปรากฏในภาพถ่ายความร้อน แต่เราก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติหรือไม่ ด้วยความกังวลเรื่องความปลอดภัย ทางการท้องถิ่นได้ดำเนินมาตรการต่างๆ เพื่อลดอุบัติเหตุบนถนนสายนี้เช่น ติดตั้งไฟส่องสว่างเพิ่มเติมตลอดแนวถนน ปรับปรุงผิวถนนและเพิ่มป้ายเตือนในจุดอันตราย จำกัดความเร็ว และเพิ่มการลาดตระเวนของตำรวจในช่วงกลางคืน รณรงค์ให้ความรู้เรื่องการขับขี่อย่างปลอดภัยแก่ชุมชน นายกเทศมนตรีท้องถิ่นกล่าวว่า เราตระหนักดีว่ามีความเชื่อเรื่องวิญญาณบนถนนสายนี้ แต่ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ สิ่งสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของประชาชน เราจึงทำทุกวิถีทางเพื่อปรับปรุงสภาพถนน และลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ เรื่องราวของถนนสายลึกลับนี้ ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในสังคม ทั้งในแง่ความเชื่อ วิทยาศาสตร์ และผลกระทบต่อชุมชน ฝ่ายที่เชื่อในเรื่องวิญญาณมองว่าปรากฏการณ์นี้เป็นหลักฐานของโลกหลังความตาย และเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ในขณะที่ฝ่ายที่ไม่เชื่อมองว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตำนานที่ถูกปั้นแต่งขึ้นและส่งต่อกันมา โดยอาจมีสาเหตุมาจากความกลัว และจินตนาการของผู้คน ดร.สมชาย นักมานุษยวิทยาให้ความเห็นว่า ไม่ว่าเรื่องราวนี้จะจริงหรือไม่ มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของผู้คนในสังคมรวมถึงวิธีที่เราพยายามทำความเข้าใจกับความตาย และสิ่งที่อยู่เหนือการรับรู้ของเรา แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่ปริศนาของถนนสายลึกลับนี้ ก็ยังคงไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน ในขณะที่บางคนยืนยันว่าได้เห็นวิญญาณเจ้าสาวชุดขาวด้วยตาตนเอง อีกหลายคนก็มองว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงตำนานที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมา คำถามที่ยังคงค้างคาใจผู้คนมีมากมายเช่น ทำไมวิญญาณจึงปรากฏตัวเฉพาะบนถนนสายนี้ หากเป็นเรื่องจริงเราสามารถช่วยให้วิญญาณนี้ไปสู่สุคติได้หรือไม่ มีวิธีใดที่จะพิสูจน์หรือหักล้างเรื่องราวนี้ได้อย่างเด็ดขาด ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร ถนนสายนี้ก็ยังคงเป็นที่กล่าวขวัญถึงในหมู่นักเดินทาง และผู้ที่สนใจเรื่องลึกลับ หลายคนยังคงเดินทางมาที่นี่ด้วยความหวังว่า จะได้พบเจอกับปรากฏการณ์ประหลาดด้วยตนเอง แม้จะมีคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ สิ่งสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยบนท้องถนน การขับขี่ด้วยความระมัดระวัง เคารพกฎจราจร และมีสติอยู่เสมอ คือวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นบนถนนสายใดก็ตาม แล้วคุณผู้ชมล่ะ เคยมีประสบการณ์แปลกๆบนถนนที่มีชื่อเสียงเรื่องผีเฝ้าถนนบ้างหรือไม่ หรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับปรากฏการณ์เหล่านี้ เราอยากได้ยินเรื่องราวและมุมมองของคุณ เพราะบางทีประสบการณ์ของคุณอาจช่วยไขปริศนาของถนนสายลึกลับนี้ก็เป็นได้
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ผมนำมาฝากวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ หรือถ้าใครมีเรื่องอยากเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์มาได้เลย ผมจะรวบรวมมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้า ขอบคุณครับ